นี่แหละลองทบทวนดูให้ดี ว่าขันธ์ทั้งห้านี้เป็นไปตามธรรมชาติไม่มีส่วนที่จะเป็นตัวตน ทบทวนแต่ต้นอีกครั้งหนึ่งก็ว่าไอ้รูปขันธ์ที่ออกมาจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศ นี่มันก็เป็นสักว่ารูป เมื่อใดมันทำหน้าที่ ของมันก็เรียกว่ารูปขันธ์ ดังนั้นรูปขันธ์จึงไม่ใช่ตัวตน แต่รูปขันธ์ช่วยปรุงเป็นประสาทเป็นอายตนะให้เกิดวิญญาณ วิญญาณขันธ์ก็เกิดขึ้น โดยไม่ต้องเป็นตัวตน ไม่มีความเป็นตัวตน เป็นเพียงปฏิกิริยา ที่ออกมาจากการเนื่องกันของอายตนะ เช่นเดียวกับว่าเราเอาหินกับเหล็ก มาฟาดกันเข้า ก็มีประกายไฟออกมา นี่มันไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ มันเป็นเพียงผลของการฟาดกันเข้าระหว่างหินกับเหล็ก ข้อนี้ฉันใดไอ้เรื่องของ อายตนะ ภายใน คือตาเป็นต้นกับอายตนะภายนอกคือรูปเป็นต้นมันเนื่องกันเข้าแล้ว ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า วิญญาณทางตาขึ้นมาเหมือนกับประกายไฟ มันจึงไม่ใช่ตัวตนมันเป็นเพียงผลหรือปฏิกิริยาของสิ่งอื่น ดังนั้นวิญญาณหรือวิญญาณขันธ์ที่เกิดจากอายตนะนี้จึงมิใช่ตน แต่วิญญาณขันธ์นี่เขาเอาลำดับไปไว้สุดท้ายเป็นที่ห้า เดี๋ยวนี้เอามาให้ดูตามเหตุ ตามลักษณะอาการ ที่มันจะเกิดขึ้น ในครั้งแรกนี้ เกี่ยวกับ อายตนะเป็นเบื้องต้นก่อน ให้รู้ว่าวิญญาณนี่ไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ ที่นี้อายตนะกับวิญญาณ ทำงานร่วมกันเป็นผัสสะ ผัสสะนั่น ก็ไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงการ พบกันก็ทำงานร่วมกัน ระหว่างสิ่งทั้งสาม เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่จะให้เกิดเวทนา ที่ก็เกิดเวทนาขึ้นมาจากผัสสะ ผัสสะเป็นให้เกิดเวทนาเวทนานี้เรียกว่าเวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่ตนหรือของตน เวทนาเกิดสัญญาเป็นสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์นั้นก็ไม่ใช่ตนหรือของตน สัญญานั้นให้เกิดสังขารคือสังขารขันธ์ มันก็ไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตน เป็นนั้นว่ารูปก็ดีเวทนาก็ดีสัญญาก็ดีสังขารก็ดีวิญญาณก็ดีมิใช่ตนและมิใช่ของตน วิญญาณนี้อาจจะเกิดได้หลายหน เช่นว่า ภายนอกหรือครั้งแรกเมื่อตากระทบรูปเป็นต้น มันก็เกิดวิญญาณทางตา เป็นผัสสะเป็นเวทนา ท่านเกิดเป็นเวทนาขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสให้มโนสัมผัสเวทนานั้น เป็นมโนวิญญาณอีกตอนหนึ่งก็ได้ เรียกว่าวิญญาณเกิดขึ้นได้หลายตอน จะเป็นเรื่องทางรูปทางวัตถุก็ได้เป็นเรื่องทางจิตใจล้วนๆก็ได้ แต่ขอให้รู้ว่าวิญญาณไหนก็ตามไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตน เป็นอันว่าขันธ์ทั้งห้า ไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตน